กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับรุ่นชนะจนชนะใจนะพี่นะชนะจน65นะครับผมนะเดี๋ยวมาแกะให้ดูว่า มีอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็ตอนนี้ก็ตั้งรับอยู่นะผมอ่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นเนื้อที่มีอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวดูว่า มีอะไรเข้ามาเพิ่มมาเติมมาเสริม ก็เป็นรุ่นที่อยู่ดีๆก็มานะฮะ <laughs> มาเฉยเลย มาแบบ มาจริงอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็รุ่นไหนมาเราก็เล่นรุ่นนั้นครับผม โอ้ อันนี้มีเจริญ พรล่างมาติดมาเหรียญหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวดูสิ เป็นไง อ่ะมาแล้ว อ้าว <laughs> ตกกระจาย ตกกระจาย ไม่เห็นโอ้ย ดีนะไม่ทิ้งกล่องนะฮะ นี่ครับ <laughs> จะหายแวบเลย นะนี่ อันนี้เป็น โอ้อันนี้เป็นทองแดงมันปูหรือว่า ลมดำแล้วเนี่ย เหมือนจะเป็นมันปูเลยนะพี่ๆดูลุงลุงม่วงม่วงยังไงไม่รู้ ผมว่าลืมไม่มีตัวเทียบแล้วด้วย โอเคน่าจะทองแดงมันปูนะผม พิมพ์ป้องอ้อย1 เหรียญ ต่อไปนี่ครับอันนี้คือเป็น ชนะจนที่เรา ตามหานะฮะ อยู่นะตอนนี้หาทุกเนื้อเลย เพราะว่าราคานี่ขยับทุกเนื้อนะฮะ นี่ อันนี้เป็นสอดไส้เนาะ ก็เป็นชนวนสอดไส้ทองแดงนะฮะลงยาจีวรนะครับผม พวกสอดไส้พวกอะไรเงี้ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีราคาขยับขึ้นนะ1378นะ1378นี่จมูกสวยวิ้งนะเส้นจมูกอยู่ครบนะครับผม ชนะจนนี่คาดเดาว่าที่ราคาขึ้นเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามีพิมพ์เดียวนะ คิดว่านะเดาเอา มีพิมพ์เดียวก็ง่ายต่อการเก็บนะผม นะ แต่ทีนี้ก็เลือกเอาว่าจะเอาแบบ เนื้ออะไรนะอันนี้ลายเซ็นด้วยบล็อกทองคำ นี่ บล็อกทองคำ นี่จมูกร้อยนะอันนี้เป็นห่วงเชื่อมเงินนะผมนี่อันนี้ก็สวยเลข8 86เลย869เลขสวยด้วย ชนวนห่วงเชื่อมเงินแล้วก็ผิวรุ้งนะองค์รายการนี้ก็รายการหลักนะผมรายการที่เขาเล่นกันแล้วก็ตามหากันอยู่นะ ราคาก็ขยับขึ้นนะใครที่ผมปล่อยไปตอนแรกๆเลยนะฮะ คลิปแรกที่ออนอะไรเงี้ย 2-3 คลิปแรกที่ออนก็คือเอามาปล่อยคืนได้เลยนะฮะ <laughs> อย่าบวกกันเยอะนะ เนื้อบนๆนะพี่นะเนื้อล่างๆยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะฮะแต่เนื้อบนๆนี่คือแบบ เลยพวกเนื้อเงินเอ่ยเนี่ยอันนี้ก็จมูกลอยนะอันนี้เป็นทองแดง AIC นะผมก็คือ ซื้อได้ตามร้านสถาบันรับรองพระเครื่องนะฮะนี่ของคุณป๋อง สุพรรณนะโอ้เลขสวยนะเนี่ย5884นี่อันนี้เป็นทองแดงลงยาจีวรนะคลาสสิก นี่ AIC กล่องก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานี่ นี่ อ่ะต่อไปอีกองค์หนึ่งก็คือเป็นเนื้อชนวนสอดไส้ทองทิพย์ นี่พวกชนวนสอดไส้ทั้งหลายอันนี้เป็นชนวนสอดไส้ทองทิพย์นะเลข943เดี๋ยวดูซิอันนี้เป็นอะไร นี่ลายเซ็นเหมือนกันเห็นไหม เก็บแต่ของสวยๆแบบนี้นะ เห็นก็ว่าลายเซ็นนี่ราคาจะหายากกว่าชาวบ้านเขานะครับผม อ่ะต่อไป มาดูกล่องนี้บ้างนะฮะมีอะไร คือใครได้แบบพวกนวะชนวนเนื้อเงิน ที่ผมปล่อยไปเนาะ ที่ผมปล่อยไปมีเนื้อเงินยาแดงเนื้อเงินยาฟ้าเนื้อเงินฝั่งเพชร นวะฝั่งพลอยนะฮะยังไงก็ ทักมาปล่อยคืนได้เลยนะครับ โดยเฉพาะนวะรายการนวะนะราคาไปไกลมากนะตอนนี้ อันนี้เป็นชนวยโรยผงเงินนะครับผม เป็นเนื้อล่างๆ ธรรมดาธรรมดานะฮะ โอ้เลข3หลักซะด้วย เลข631นะฮะ ชนวนโรยผงเงิน สวยดี อันนี้ต่อไป ว้าอันนี้ยาแดงเอาไว้ที่หลัง อันนี้แหละโอ้แบล็กโรเดียมมาอีกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นรายการ แบล็กโรเดียม 2K นะผม นี่ ดำๆเข้มๆแบบนี้ โอ้จมูกสวยนะปกติแบล็กนี่คือจมูก จะเป็นเงินๆนะจมูกจะไม่ใช่แบบนี้ นี่สวยงาม แบ็คโรเดียม 2K ดำทองนะฮะเลข3หลัก เลข961อ่ะ ต่อมาเป็นองค์นี้ องค์นี้ก็คือ ยาแดงนะฮะยาแดงตอนนี้ก็คือ แพงทุกเนื้อนะฮะตอนนี้ นี่จมูกสวยงาม ให้ดูเส้นจมูกให้ดู เส้นจมูกครบนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นบล็อกธรรมดานะครับผม นี่ยาแดงแรงฤทธิ์ ชนะจนยาแดงนะฮะเนื้อกระไหลเงินนะ นี่ตามนี้เลยนะเนื้อชนวนกระไหลเงินห่วงตันลงยาแดงฝั่งพลอยเขียว รายการนี้ก็912รายการนี้ก็ขยับนะผมพวกยาแดงทั้งหลายเนี่ยขยับหมดเลยโดยเฉพาะชนวนยาแดงเนี่ยใครผมปล่อยไปถูกมากเลย <laughs> ใครเช่าผมไปนะ วันแรกๆเอามาปล่อยคืนหน่อยนะชนวนยาแดงอยากได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ที่เพิ่งมานะของเพิ่งมาก็จะเริ่มมีเนื้อบนๆขึ้นมาแล้ว นะฮะเพราะว่าเนื้อล่างๆเราเก็บไว้ค่อนข้างเยอะนะ <laughs> อันในเนื้อล่างๆนะก็จะมีชนวนโรยผงเงินชนวนโรยผงทองนะก็ยังมีให้เช่าอยู่ เป็นคู่ นะครับผม ส่วนอันนี้เป็นทองแดงเพียวๆนะ นี่ ทองแดง AIC เพียวๆนะ มีอยู่2องค์เหมือนกัน เลข7940กับ5289นะ ดูขอบหน่อยสิ อันนี้ธรรมดา อันนี้ลายเซ็น มี2องค์นี้นะเห็นไหม ไม่เหมือนกันนะพี่นะ งงเหมือนกันเฮ้ยหรือว่าอันนี้ก็ลายเซ็นเหมือนกันเดี๋ยว โอ้อันนี้ก็จะเหมือนจะลายเซ็นเหมือนกันนะใช่ปะ ลายเซ็นทั้งคู่โอเค อันนี้ก็เป็นบล็อกลายเซ็นนะ นี่ทองแดง AIC ก็มีเพียวๆนะสำหรับใครที่ไม่ชอบลงยาก็มีให้เช่านะครับผม ส่วนนี้เป็นชุบทองนะ ตอกนำฤกษ์นะผมอันนี้เป็นลังนำฤกษ์นะนี่ ลังนำฤกษ์292ดูจมูก นี่ สวยปิ๊ง ปกติชุบทองเนี่ยจะมีเงินมากกว่านี้นะหมายถึงว่าจมูกจะถูมากกว่านี้อีก องค์นี้ถือว่าแบบแทบจะไม่ถูเลยสวยงามมากนะครับสำหรับชุบทอง อันนี้เป็นชนวน เจาะห่วงนะตอกคำว่าชนะจนนี่ ตอกชนะจนนะ นี่โค้ดตอกโค้ดชนะจนนะเจาะห่วง รายการเจาะห่วงก็กำลังนิยมนะรายการเจาะห่วงเลข2548เลขพศด้วยนะ ต่อไปก็เป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า สอดไส้ทองทิพย์นะครับผมเลข102 12 อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะนี่บล็อกธรรมดา ตรงนี้จะห่างเห็นไหม จะไม่ชนกับจีวรนะตรงนี้ ถ้าเป็นบล็อกลายเซ็นรู้สึกจะชน อันนี้ก็บล็อกธรรมดานี่ห่าง เดี๋ยวมาดูบล็อกลายเซ็น อันนี้แทบ มีลายเซ็นนะแต่ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ มันจะชัดกับเนื้อชนวนนะผม นี่ตรงนี้จะชนเห็นไหม ต่อไป <laughs> เป็นเนื้อ 2K นะผมนี่เลข588อันนี้ก็ นี่สวยงาม ต่อไปเป็นเนื้อ 3K นะให้ดูจมูกโอ้โหจมูกสวยปิ๊งพี่จะไปหาเนื้อ 2K 3K จมูกสวยๆจากที่ไหนได้อีกนอกจากที่ผมเนี่ยเห็นไหม <laughs> ชุบเงินยาแดงก็ยังจมูกสวยเลยอ่ะฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับชนะจน 65 นะผมนะใคร มีเนื้อบนๆ ที่แบบได้ไปราคาไม่ค่อยแรงมากตอนแรกก็เอามาปล่อย คืนได้เลยนะครับแล้วก็นั่นแหละมีชนะจนตอนนี้กำลังร้อนแรงนะ แล้วก็มีติดเจริญพรล่างมาองค์หนึ่งอันนี้น่าจะเป็นทองแดงมันปูนะครับหนึ่งองค์ ตามนี้นะพี่นะ สำหรับชนะจน 65นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบนะอยากจะเช่ายังไงอยากสอบถามราคายังไงก็ทักมาได้เลยนะฮะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่ด่าสักคำนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ